แต่หนูอยากลงจัง
สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วพี่น้อง
ตกหลุม
ที่ดีดีโอ้มิวมิว มิวไม่ไปแล้วลูก ไม่ปีน มาแม่จับมือให้
อืม
ที่ดีๆเราก็ไม่ไปนะพี่น้องเนาะเฮ้
แม่หิน
สามแม่ลูกมาเที่ยวกันครับพี่น้อ
หินตรงนี้มันขยับอ่ะ
ง สบายสบายใครเครียดเออตรงนี้สบายแล้วเหรอลูก สบายแล้วโบกมือบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อะไร อ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เด้อสวัสดี เอฟ ซี ไม่ยายแล้ว
หนูอยาก ลงไปเหมือนแม่
ฮะ <laughs> จับมือแม่จับมือแม่หมิว แม่ยายยังไม่ลงหรอกเหนื่อย
เอาถ่ายรูปไป
เดี๋ยวนะ ไปตรงไหนดีพี่น้องอยากได้ feel
แม่ระวังตก
<coughs> ใครมาพิโลกนะคะ
บอม
มาได้ที่อำเภอเนินมะปรางนะคะบ้านมุง่
แม
บ้านมุง
เอาถ่ายรูป
ไปลง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วหนูก็อยากลง
เดี๋ยว
นั่งก่อน
วิวทิวทัศน์
อืมชมวิวก่อน
อืมวิวทิวทัศน์วิวทิวทัศน์สวยลูกวิวทิวทัศน์สวย
นั่งเฉยๆนะ อย่าไปใกล้ตรงนั้น
เรานั่งอยู่บนโขดหินข้างบนนะเพื่อนๆ
ถ้าหนูลงไปแม่เห็นหนูไหม เห็นหนูไหม
เดี๋ยวค่อยลงไป
เห็นไหมคนตัวเล็กไหม
มาเที่ยวกันนะครับตรงนู้นเนี่ยมี
มองลงไปคนตัวเล็กไหม
ร้านอาหาร มีอะไรมีส้มตำกินไหม
ถ้าเด็กมานะหนูเห็น
อยากกินส้มตำเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆนิดหน่อยเนาะ อืม
เอาเอา
ฮัลโหล
หนูไม่ได้ยินเสียงคนเลย
นี่นี่มองทางนี้ แน่บอม
ไม่ได้ยินเสียง
หัน หันไปดูกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง
บอมดูนี่เร็ว
วิวทิวทัศน์ตรงไหน
บอมหันดูนี่ดูก่อน
สวยไหมพี่น้อง
นี่มีนกไหมข้างบนเนี่ย
สวยไหมพี่น้อง
มีไหม
โอ
มีนกไหม้
ถ้ามันมาคลอดไข่นะหนูขโมยไข่มันเลย
บอม
ถ้ามันถ้า ถ้านกมันมาคลอดไข่นะขโมยไข่มันเลย
อืม
แอบขโมยไข่มัน
ตรงนั้นเป็นป้ายเช็คอินเขาใช่ไหม
ตามไปจิกเอาสิ
ไม่เอาดีกว่าคิดว่า
ไปลงยัง
ลงแล้วหนูกลัว
เจ๊บอม
เป็นทาสหมา
ยายเจ๊บอมอย่าลงไปเลยยายยังไม่ลงอ่ะเหนื่อย
แต่หนูมองข้างบนเห็นแน่
<laughs> อ่ะลงไปเลยไปมองมองแม่ยายเลย แล้วก็โบกมือทักบ๊ายบาย
ไม่ไปด้วย
มิวมิวมิวมึงอย่าเฉียงนะมิว มิวอึบเลยได้มิว <laughs>
รองเท้าไม่เหมาะกับการปีนเขา ระวังกิ้งตกนะลูก
อย่าปล่อยมัน บ๊ายบายฮัลโหลทักก่อนนั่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 น
แอบคนอยู่ตรง
จับจับมือ
มาแอบคนไหม
อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แม่ถ่ายรูป
แอบคนมองคนอยู่ตรงนี้
อืม
ดี
ฮัลโหลยัง ทักทายก่อน
เดี๋ยวหนูไปดูตรงนั้น
เอาเอาว่าถ่าลูกเด้
เดี๋ยวหนูมองไปดู
มันแห้งสเปะสปะ
อ่ะยืนก่อนยืนก่อนแม่จะถ่ายรูป
มาแล้วแล้วแม่แม่หมีจะถ่ายรูปแล้ว หันหน้ามาหาแม่ก่อน เดี๋ยวบอมครับ
บอมบ๊ายบายแม่หน่อยเร็ว
บ๊ายบายที่สูง
บ๊ายบาย
นั่นน่ะ
บายสองมือ
เดี๋ยวจะพามาอีกเดี๋ยวพามาอีก
บ๊ายบายสองมือ
อ่ะบ๊ายบาย
สองมือ สูงสูงเลยสูงสูง
สูงสูงยกสูงสูง
เอาเร็ว
เออไอ้ยกสูงสูงเงี้ย
หนูทำแรงนะไม่ไปแรง
อ่ะ
เออบ๊ายบายเบาๆสิ
เอาใหม่เอาใหม่ บ๊ายบายสูงสูง
ทางนี้ลงง่ายหนู
ไหนอะทางนี้ลงง่าย
เนี่ยทางนี้ลงง่ายกว่า
ไหนไหน ทางนี้ ไหนไหนไหน
เนี่ยทางลง
ไปยัง
ไปไปไปกับแม่หมิวไป
ไปทางนี้
อืมเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ร้อนไหม
แต่ว่าหนูอยากลงไปดิ
อ่ะลงไปดู
ไป
ไปไปลงไปดู
ดอกไม้ไป
ไปขอ
อยากดูดอกไม้ก็ลงไป
ไปขอ
ไปไปอยู่
ไปขอดอกไม้เขา
คมไม่ได้แล้วก็จับเอาเอาไว้ให้คนมาดู
ได้แพงขายแพง ไปซื้อที่ตลาดมีเยอะแยะเลยดอกไม้อ่ะ
อยู่ที่ตลาดไหน
คลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
มาเร็วๆ
เอฟ ซี อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด subscribe
ไม่คิดที่ตลาดอะ
ตลาดนัดไง
กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง